ตีห้าครึ่งวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์อตกสามนนทบุรีนะครับผมก็วันนี้จะพิเศษหน่อยก็ขยับเวลาหนีจากช่องเจ็ดมานะครับวันนี้ช่องเจ็ดมาตอนเที่ยงทางด้านมวยดีวิถีไทยก็เลยขยับเป็นบ่ายสองโมงครึ่งแทนนะครับผมก็ให้เวลาเผื่อเดินทางจากช่องเจ็ดมาที่วิถีไทยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยังสี่คู่เหมือนเดิมนะครับผมผมก็มีมวยรักมวยชอบมามวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับเปิดหัวด้วยเสือสวนอาหารปีกไม้นะครับเจอกับเพชรมรดกศักดิ์หอมสินนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเดิมทีก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็ขยับน้ำหนักขึ้นมาเสือก็ตอนแรกเกินไปจุดหกก็ไปลดมานิดหน่อยก็เหลืออยู่จุดสี่ตอนนี้ก็เหลืออยู่จุดสองเองก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับส่วนเพชรมรดกนะครับก็มาขาดไปเลยครับมาขาดไปจุดแปดนะครับผมก็ถึงแม้น้ำหนักจะมาขาดแต่วันนี้รูปร่างดูใหญ่กว่าเสือชัดเจนคู่นี้เจอกันมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเป็นทางเสือนะครับที่ชนะน็อกมาแต่วันนั้นเนี่ยเพชรมรดกบอกว่าไปแทนนะแล้วก็ร่างกายยังไม่ได้เต็มที่เต็มถังเลยเอานี้มาเจอกันอีกรอบชกที่นี่นะครับโอ้โหทางด้านเพชรมรดกล่าสุดก็เพิ่งโชว์ฟอร์มสวยน็อกเอาไว้ยกแรกวันนี้ผมก็มองว่ารูปร่างใหญ่ด้วยนะแล้วก็บวกกับว่าเสือเนี่ยวันนี้โอ้โหมาผมเผาไม่สวยงามเลยอ่ะผมชอบเพชรมรดกนะมองว่าดูว่าวันนี้เต็มตัวมาดีมากๆส่วนคู่ที่สองเป๊ปซี่โซจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับก็ขอแก้มือกับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ก็มาผ่านทั้งคู่ขาดคนละนิดละหน่อยไม่มีปัญหานะครับ หยกเพชรจะได้ใหญ่กว่าหน่อยนะครับแต่เป๊ปซี่ก็จะได้ในเรื่องของความรวดเร็วนะครับล่าสุดหยกเพชรก็เตะก้านคอน็อกเป๊ปซี่มาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งรูปร่างก็ทางด้านหยกเพชรเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับได้ใหญ่แล้วก็ล่าสุดก็คือโชว์ไว้สวยเลยจังหวะที่เป๊ปซี่กาตกก็เตะสวนขึ้นไปอ่ะวันนี้ทีต่อทีจังหวะฝีมือแหมผมว่าน่าเข้าหยกเพชรไปก่อนหยกเพชรนี่จะแพ้ก็แพ้อันสี่อันห้าเลยไปปลายนะผมว่าต้นๆน่าเข้าหยกเพชรไว้ซื้อขายออกตัวละกัน ส่วนคู่ที่สามครับสู้ศึก เอ่อคู่สามสี่กักออกไปครับสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับก็มาผ่านเลยครั้งแรกเช่นเดียวกับเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีครับก็มาผ่านเช่นเดียวกันนะครับก็มาขาดกันไปคนละครึ่งปอนด์ก็สบายๆเลยครับคู่นี้น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามอ่าคู่นี้ไม่เคยเจอการต่างสื่อต่างสายนะครับเพชรวังหินก็ข้ามมาจากฝั่งของเพชรยินดีนะครับล่าสุดก็ เพิ่งโชว์ผลงานน็อกมาส่วนซีกักเนี่ยแหมดันไปพลาดนะล่าสุดแหมวันนี้ผมมองว่าปะทะกันไปทีต่อทีมีศอกมีหมัดแล้วก็ลูกจังหวะหายใจรดต้นคอลูกเกาะในเนี่ยผมว่าเพชรวังหินมันน่ากลัวนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ชกบ่ายก็เถอะนะแต่ก็กว่าจะชกก็ประมาณสามโมงเลยผมว่าร่างกายแบบนี้คุมไม่เยอะนะผมว่าน่าจะฟื้นนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะวันนี้ผมชอบเพชรวังหินนะครับผมขอแค่ติดตัวเท่านั้นเอาลูกหนักขู่เข้าไป ส่วนคู่เอกนะครับน่าสนใจเลยพรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับสู้ศึก ที ซี มวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับเดิมทีตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบหกก็ขยับมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพรพิทักษ์ก็มาลดแค่จุดสองส่วนสู้ศึกนะครับผมก็มาลดไปสองปอนด์ก็พอรู้ว่าขยับน้ำหนักมาเขาก็กินมาเลยโอ้โหจัดมาเต็มที่วันนี้สองปอนด์ไม่มีปัญหาลดผ่านสบายแป๊บเดียวนะครับก็เดี๋ยวไปลดมาก็ไปสอบไปชั่งมาเมื่อกี้เหลืออีกนิดเดียวเองนะผมก็มองว่าร่างกายดีเตรียมตัวดีนะผมมองว่าน้ำหนักนี้เนี่ยดูสู้ศึกจะเต็มกว่านะก็ดูว่ามีทั้งหนักแรงมีทั้งครบเครื่องต้นๆสามยกผมก็ว่าน่าลุ้นสู้ศึกไปก่อนแล้วก็ซื้อขายออกตัวกันเอานะครับผมผมก็ฝากไว้ประมาณที่ทั้งสี่คู่นะครับสรุปกันที่เพชรมรดก หยกเพชรเพชรวังหินแล้วก็สู้ศึกโอ้โหวันนี้สี่น้ำเงินเลยนะครับรักและชอบและเชียร์เห็นเหมือนกันก็ตามกันมาได้นะครับผมว่าจะสวนได้ก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Muaythai สองพัน ด้วยรวมไปถึงในเพจ Facebook Muaythai สองพัน แล้วก็จะอัปเดตผลการแข่งขันแล้วก็รูปภาพในการชกแต่ละวันนะครับผมเราก็จะอัปเดตให้ได้ทราบกันแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ